กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับผม PST easylife ครับ นี้ผมจะมา reaction คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับAkai Haatoนะครับ ของคุณพี่ Minami เป็นคนจัดทำขึ้นนะครับต้องขอบคุณพี่เขามากที่อนุญาตผมมา reaction คลิปนี้นะครับ ก็คลิปที่ผมขอไม่เปิดกล้องนะครับเนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะครับงั้นก็ รับชมคลิปได้เลยนะครับ เอาละ Minami เริ่มต้นใหม่เริ่มต่อตั้งค่าออกจากเกม คืออะไร คือคุณฮาจามะผมไม่ค่อยได้ติดตามสักเท่าไหร่นะครับต้องขออภัยด้วย แต่ก็พอรู้จักอยู่นะว่าเหมือนเขาจะมีสองคน โอ้ อ๋อฮาร์ดฮาโตะฮาร์ดอ๋อ อ๋อเริ่มมารีวิวก็ใช้ชื่อ Akai Haato เลยอ๋อไม่ไม่เคยรู้เลยครับเนี่ย ต่อมาไม่นานเรียกตัวเองว่าฮาจามะ เออ หนานี่ ก็กลายเป็นฮาจามะช้าๆเหรอ อ่าแล้วต้นสังกัดเขาไม่สงสัยแล้ว เออนี่ผมไม่ทราบจริงๆนะขออภัยด้วย เรดฮาร์ด ฮาร์ดได้กลับมาอีกครั้งปีสองพันยี่สิบสองปี ฮาโตะอยู่สักพักหนึ่งโอ้ปัจจุบันนี้ผมก็เห็นไปฮาจามะอยู่นะครับ เออจนกระทั่ง กุมภาพันธ์ อะไรอะ ฮาโตะ กลับมากลางไลฟ์เลยเหรอ คือยังไงเขาเขา ขนลุก วันที่ห้ากุมภาพันธ์โยฮาโตะถูกลักพาตัวไปโดยฮาจามะขึ้นในสถิติที่ถูกเก็บไว้ เฮ้ยขนลุกเลย วาย ต่อไซเทดฟรีฮาโตะเดอะเอ็นอะไรเนี่ย โอ้ยล้างสมองโอ้ยขนลุก ห้าพาปันฮาจุมะฮาจามะทีมสองภาษาอังกฤษ โอเตโต้โอเตจามะ เฮ้ย แต่ผมไม่เข้าใจว่าเขาเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าหรือเขาเป็นคนละคนหรือยังไง อยู่ร่วมกัน อุ้ย อะไรกันหน้าแบบนั้นคืออะไร เฮ้ย เฮ้ย โทรมา นี่มันเรื่องอะไรกันแน่เนี่ย สับสนแล้วครับคุณผู้ชม มาอังกฤษ ทีมถูกขัดจังหวะ สตรีมถูกขัดกลางคัน คือ stream อยู่ฮาจะมาหายนะฮะโตกลับมาเหรอครับอย่างนี้เหรอ ร่างเดียวกัน เออเดี๋ยวก่อนนะครับ มันเหมือนกับมังฮวาเรื่องหนึ่งที่ผมเคยอ่านนะครับที่ ที่ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่นางเอกเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขามีสองคนในร่างเดียวกัน ก็ได้แบ่งเวลาอยู่ด้วยกันก็คือช่วง ช่วงหกโมงถึงเที่ยงคืนจะเป็นของคนหนึ่งตอนเช้า ก็เที่ยงคืนตีห้าเป็นของอีกคนหนึ่งตอนกลางคืน คล้ายๆกันเลยแต่ว่า คุณ จะมานี่แบบ ขนลุกเลย ไม่ดูไม่เชื่อ ปลดปล่อยฮาจามะ ฟรีฮาจามะ อะไรอะ อยู่ในครึ่งแรกของ stream เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยเงียบอะไรอะ สวัสดีนะฮาโตะ จะไปถึง stream ตอนฉันนอนเหรอ ฮาโตะนี่ใส่แย่จริงๆฉันถูกทำโทษ ไม่ควรมีฟรีฮาโตะ โอ้ยขนลุกแล้วคุณผู้ชมขนลุกมากอ่ะอุ้ย วาย ตัดหัว เฮ้ย อะไรอะไม่มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อะไรอะถูกถูกแขวนคอเหรอ อะไรอะผูกคอตาย คืออะไรอะ ฉันขอโทษนะ แต่ว่าเธอเป็นใคร หมายความว่าไงอะ ฉันจำไม่ได้เลย จนกว่าจะได้เจอกันอีกครั้ง ลาก่อน เฮ้ย แปลกๆอะเฮ้ย หัวขาด เฮ้ย ช่วงหมุนขนลุกมากอะนี่ตอนคืนนี่เนี่ย โอ้ย สี่ทุ่มพอดี เดี๋ยวนะฮาจามะก็อยู่ในครึ่งแรก ครึ่งหลังของ stream เฮ้ย คือ คือ อ่ะอ่ะท่านผู้ชมครับ คือคุณ Akai Haato มาแค่ครึ่งแรกของ stream แล้วก็หายไป แล้วก็โดน โดนตัดนั่นเหรอ แล้วก็ฮาจามะก็โผล่มาอีกครั้งหนึ่ง แล้วคนดูเขาไม่ธรรมดาละ มันผิดปกติอย่างแรง H R Content จะประกอบรูป H พร้อมกับวิดีโอนี้ โอ้ยชมขนลุก โอ้ยขนลุกสู้เลย เฮ้ยขนลุกคุณผู้ชมแล้วผมต้องมาดูตอนคืนนี่เนี่ยเสียวสันหลังวาบเลย ยิ่งยิ่งกับลูซี่เฮกเสียวสันหลังคุณผู้ชม แล้วฉันก็เลยไปหาเธอ อยู่ไหนอะ เดี๋ยวเตรียมวิชาคาราเต้แป๊บนึง เธอตลอดเวลา หมายความว่าไงกัน เสียงหัวเราะนี่มัน เฮ้ยชอบเพลงเมื่อกี้ผมหลอนอะ อะไรอะ ถ้าฮาโตะ ถ้าจะมามีชีวิตอยู่ฮาโตะก็ยังมีชีวิตอยู่ อ๋อ ก็คือถูกถูกบั่นคอแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ เพลงเมื่อกี้ขนลุกมากอะ ถ้าดีที่ฮาจามะยังมีชีวิตอยู่ ฮาโตะก็ได้มีชีวิตอยู่ นี่คือเรื่องแต่งนิยายของเขาใช่ไหมครับ เป็นเนื้อเรื่อง character เขาใช่ไหม สู่ขนลุกมากอะฮาโตะได้ตื่นขึ้น ฉันฝันร้ายอีกแล้ว ลำคอของฉัน ความเจ็บปวดงั้นเหรอ แล้วเกิดเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉัน มีใครบางคนพยายามปรุงปรุงปรุงตัวฉัน เฮ้ยมันเงียบอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะ หัวคุณฉัน หัวฉันหายไปไหน ฉัน ฉันต้องหาให้เจอ เสียงนี่มัน เสียงคนเดินเหรอ เสียงคนเปิดประตูอะ หาของเหรอ เฮ้ยคือฮาโตะโดนตัดตัดตัดคอจริงๆใช่ไหม แล้วยังไม่ตาย ยังหาหัวตัวเองอยู่ โอ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนกับไอ้นี่เลยอ่า คนคนขี่ม้าเรียกว่าอะไรอะ ไอ้ไม่พูดดีกว่ากลางคืนน่ากลัว เดินดูดูละอานดูละอาน เดี๋ยวนะ เป็นฝาแฝดหรือเปล่า แล้วทำไม รูนี้มันคืออะไร เอ๊ะขนลุก so scary ปฏิทิน คืออะไรอะ หัวใจ แมลงสาบเสิร์ฟพร้อมกับเส้นผมของฉัน หมายความว่าไงอะ จะฮาจามะเป็นคนทำเหรอ เฮ้ยตุ๊กตาหมีเอ้ยหมู ที่ถูกเย็บอะไรอะฮาโตะได้เจอ เฮ้ยผมยอมรับว่าพวกนี้มันไม่ใช่แล้ว โห ท่านผู้ชมขนลุกมากครับคุณ โอ้ย ฉันต้องเชื่อมต่อมาเชื่อมหัวตัวเองอย่างนั้นเหรอ ต่อมาฮาโตะได้วางยาฮาจามะ อันนี้เพื่อหลับนะฮาจามะ วางยาฮาจามะ เดี๋ยวมาทวงคืนร่างเหรอทวงร่างคืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทั้งสองคนใช้ร่างเดียวกันแต่ฮาจามะตัดหัวฮาโตะแล้วคือยังไงกันแน่ผมไม่เข้าใจ การแทนที่ ฮาโตะมาแทนที่ฮาจามะเหรอสองพันยี่สิบเอ็ด February กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ช่วยฉันด้วย นี่คือฮาจามะสินะครับ อืม โดนจับซะละ โอ้ย โอ้เกลียดเพลงเนี่ยขนลุกฉันขอโทษนะฮาจามะ ฉันต้องการร่างกายของเธอ คือยังไงอะผมไม่เข้าใจ ต้องการร่างกายของเธอในเมื่อฮาโตะมีร่างก็เจอหัวแล้วคือ อย่าบอกนะว่า ฮาโตะจะ จะ นายจะช่วยฉันหรือฉันจะฆ่าฮาจามะ โอ้ยฮาโตะน่าจะเก็บกดน่าดูอะ ต่อจากนั้นใน stream ฮาโตะได้เจอกับสิ่งที่ต้องการเดี๋ยวเดี๋ยว เจอร่างกายของฉันแล้ว แล้ว ฮาโตะเจอร่างแล้วฮาโตะบอกต้องการร่างของฮาจามะคือยังไงคือฮาโตะจะจะทำแบบเดิมที่ฮาจามะทำแล้วเอาหัวตัวเองมาใส่หรือยังไง ไม่เข้าใจงง ขนลุกมากขนหลอนมากอะเดี๋ยวฉันจะเอามันมา เย้นี่คือร่างกายของฉันเหรอ มันดูแตกต่างจากเดิมนะ ก็แง่ละ งั้นมาเชื่อมงั้นมาเชื่อมมันกันเถอะ ต่อแล้วอาไคฮาจามะถือกำเนิด อ๋อ เออสังผมสังเกตนะคือเอออาไคฮาโตะกับฮาจามะจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ Akai Haato คือหน้าเขาจะดูแบบเรียบๆไม่มีอะไรมาตกแต่งเหมือนฮาจามะแล้วก็ผมจะดูแบบ ทรงเนี้ยแต่ฮาจามะจะดูผมทรงผมอีกทรงทรงทรงผมอีกทรงนึง คือมีพวกขีดดำๆพวก ผ้าปิดตาอย่างนี้หรือเปล่า ส่วนฮาโตะดูเรียบร้อยกว่า วันต่อมาฮาโตะก็เล่น Minecraft โดยใช้ร่างของฮาจามะ ใช้ร่างฮาจามะคือฮาโตะบั่นคอฮาจามะแล้วหัวตัวเองไปใส่เหรอ อ๋อนั่นไงว่าละ เปลี่ยนชื่อช่อง แล้วตอนนี้ตอนนี้ปัจจุบันมันกลายเป็นฮาจามะแล้วอะ สี่กุมภาพันธ์ฉลองหนึ่งล้านซับ ใครอยู่ข้างหลัง hololive Akai Haato อ๋อเหมือนกับถูกเติมเต็มชีวิตเหรอหลังจากที่โดนฮาจามะนั่นมานาน เหมือนแบบ ถูกเติมเต็มถูกกดซับ อ๋อเหมือนกับชีวิตมีความสุข แต่โหแต่ทั่วทุกมุมโลกเลยเนี่ย มีคอนเสิร์ตของตัวเอง โอ้ไรโคเวอร์ โซที่แปดใครฮาโตะที่ร้องไห้ เออก็จริง เพราะว่าพอเดบิวต์เสร็จไม่นานก็แบบฮาจามะ เสียใจอ่ะ อ่าปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี้ฮาโตะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นเป็นไอดอลที่แข็งแกร่งที่สุด ในทุกฤดูกาล ยินดีด้วยฮาโตะ ทุกอย่างที่ฉันเชื่อมากลายเป็นแค่ ฝันที่เพอเจอร์หมายความว่าไงอะ ฝันที่เพอเจอร์ จะเกิดขึ้นกับพวกเราไหม คือยังไงอะคือฮาจาบะจะมาทวงที่คืนอีกแล้วยังไงอะไม่เข้าใจ รู้สึกที่มีต่อกัน พวกเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปไหมฮาโตะ นี่คือฮาจามะเป็นคนถามฮาโตะใช่ไหม เหมือนจะเริ่มจะเริ่มคืนดีกันมั้งจากที่แย่งร่างกัน เนี่ยจับมือกันแล้ว ผมงงอะผมงงสับสนด้วยหลอนด้วย มันคืออะไรอะ เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปไหม ฮาชามะ เอ๊ะ คืออะไรอะผมผมไม่เข้าใจอะ ในที่สุดพวกเราก็อยู่ด้วยกัน ท่านผู้ชมผมผมไม่เข้าใจอะหมายความว่าไงอะ อุ้ยรอยเย็บที่คอ ว้าว ท่านผู้ชมขนลุกไม่อยู่เลยนะขนลุกสู้มากเลยเนี่ย ฉันรักเธอนะฮาจามะ นี่เป็นบทพูดของฮาโตะนะครับที่บอกกับฮาจามะ ตลอดไป เอ็น เอ่อผมว่าฮาโตะน่าจะรู้สึกผิดที่ ขังฮาจามะไว้เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะถูกแขวนคออีกแล้วเหรอ อะไรกันอะ ช่วยฉันด้วย แบบโอ้เสียงศพหล่น คือฮาจามะคือผมงงสับสนมากมันเกิดอะไรขึ้น บายบายฮาจามะ ก็คือฮาโตะลงมือลงมือ คิวคิวฮาจามะ หรอ แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแต่แต่ว่าปัจจุบันนี้ช่องฮาจามะก็ยังอยู่นะ มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆอ๋อ เธอเป็นใคร โอ้ย อ๋อคือ To be continue โอ้ย ตัวนี้หูหูชาด้วยอ่ะ โอ้ยคือ คือจากที่ผมสรุปนะก็คือ อ่า คือฮาโตะคือแบบ อยากอยากจะแบบจะเป็นเป็นไอดอล หลังจากที่โดนฮาจามะขังมานานแล้วก็เลย ทำอะไรที่ฮาจามะฮาจามะทำกับฮาโตะแต่ปรากฏว่า ฮาจามะยังอยู่ แถมยังตาหลอกหลอนด้วย เข้าใจถูกปะ หนึ่งนะคือตอนเมื่อกี้ ฮาจามะ คือถูกถูกถูกตัดตัดหัวนะ แล้วอยู่ดีฮาโตะก็บอกมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น แล้วก็เป็นแบบเมื่อกี้ ฉันรักเธอนะฮาจามะตลอดไป The end นี่แน่ท่านผู้ชมดูเลยครับเนี่ย หล่น โอ้ยขนลุกไม่หยุดเลยนะผู้ชม บายบายฮาฮาจามะอ่าก็คือฮาโตะ จัดการฮาจามะเรียบร้อยแล้ว say goodbye แล้วแล้ว อะไรอะตามมันตกหล่อนเนาะ อยู่ในจอทีวี นี่นี่คือฮาโตะที่หน้าแบบตกใจมากไม่มีผิดปกติแน่ๆเธอเป็นใคร โอ้ยขนลุกตรงเนี้ยตลอดเลย นี่เลยเป็นเสียงกรีดร้องของฮาจามะนะครับ โอ้ยจะดูกี่ทีก็ขนลุก Continue เออ อ่า คือ อ๋อใช่ใช่คุณคุณพี่ Minami ได้ออกมาบอกผมนะครับว่านี่มันเป็นนี่มันเป็นเพียงแค่ มันเป็นเพียงแค่ story character นะครับ story ของตัวฮาจามะนะครับไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงนะครับ แต่ว่า story ทำแบบผมขนลุกแบบ โอ้ยขนลุกมากอะ่ะ ก็คือยิ่งประจวบเหมาะกับที่ฮาจามะไปเรียนที่ออสเตรเลียแล้วโดนบูลลี่มาคือแบบ ขนลุกอะ คล้ายๆขนลุกจิตอะ โอ้ย ก็ ก็คือ ผมก็ยังคิดถึงฮาโตะอยู่นะ รู้สึกว่าชอบฮาโตะมากกว่า คนดูเรียบร้อย แต่ว่าคลิปฮาโตะคือน้อยมากจริงๆจริงๆจริงๆผมน้อยมากอะ ก็ อ่า อ๋อใช่ ปัจจุบันนี้ผมงงอะ คือมันรู้สึกมัน คือใน อ่า คือมัน คือมันไม่มีต่อ <laughs> ว่าเกิดอะไรขึ้นกับฮาโตะ เพราะทำไม hachama ถึงกลับมา เพราะตอนนี้ช่องปัจจุบันก็ยังเป็น hachama อยู่ อ่า งั้นก็ไปหาคำตอบกันเองนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สยโยนะล่ะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ